สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอสูตรดับล่าง PT1 นะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม ปี 59 นะครับ ซึ่งสูตรดับ PT1 นี้มีสถิติการดับถูกทั้งหมด 25 งวดนะครับ คือดับถูกมา 1 ปีนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูสูตรดับนี้ ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ งวดที่แล้วผมให้เลขดับคือเลข 2นะครับ เลข2นะครับ ดับเลข2เลขที่ออกคือ 5 7นะครับ ดับถูกนะครับ ต่อมาในงวดวันที่ 16 สิงหาคม ปี 59 นะครับ เลขดับที่ให้ก็คือเลข 8นะครับ ดับล่างเลข8นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปมีส่วนร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรดับล่าง PT1 นี้ จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงโชคดี ร่ำรวยมีเงินใช้กันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ